ครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรม Python นะครับผม อันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผมโปรแกรม Python นะครับ ไอ้บรรทัดแรกนะครับผมจะใช้เป็น import tkinter นะครับผมเป็นการประกาศว่าเราจะใช้แค่ตัวย่อ tk นะครับผม แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับเป็น import os.system นะครับผมเราจะใช้เป็นในวงเล็บนะครับเป็น cls นะครับผมแล้วก็ import serial นะครับผมบรรทัดต่อมานะครับเป็น arduino เท่ากับ serial.serial นะครับผมเป็นการประกาศว่าเราจะใช้เชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino นะครับผม แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับผมเป็น def on นะครับผม arduino write นะครับผมเราจะประกาศว่าถ้า on เราจะปุ่ม O มันจะทำให้ไฟติดนะครับผม แล้วก็ไอ้ label output นะครับ เป็น configure นะครับผมเป็นการประกาศเฉยๆว่าเราจะใช้สีอะไรนะครับผม off ก็เหมือนกันนะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆ on นะครับผม เราจะใช้ตัวเดียวกัน แค่เปลี่ยนเป็น off เป็น on แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรใน Arduino นะครับ จะเป็น F นะครับผมบรรทัดต่อมาเราจะใช้เป็น win เท่ากับ tk.tk นะครับผม บรรทัดต่อมาจะเป็น win title นะครับผม เราจะใช้เป็นประกาศ เราประกาศชื่อเฉยๆนะครับ เราจะใช้ประกาศชื่อเป็น LED Arduino นะครับ บรรทัดต่อมาเป็น win min size นะครับผม เป็นการประกาศขนาดของหน้าจอนะครับผมในการ on off แล้วก็บรรทัดต่อมาเป็น win dot configure นะครับผม อันนี้เป็นประกาศสีเฉยๆนะครับผม บรรทัดถัดมานะครับผมเป็น label underscore title นะครับผม เท่ากับ tk dot label นะครับ เราจะใช้เป็น win text win text นี่คือการประกาศชื่อ on off นะครับ LED ฟอนต์เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นฟอนต์ Tahoma นะครับ เป็นขนาด 10 ตัวใหญ่นะครับผม สีหรือว่าอะไรเราก็หาเลือกได้เลยในอินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็เป็นคอลัมน์เราจะใช้เป็น1ส่วน1เลยนะครับผม บรรทัดต่อมาเป็น btn on เท่ากับ tk dot button นะครับผม แล้วก็เราจะใช้ในวงเล็บเป็น win text เท่ากับ on นี่คือการประกาศชื่อแล้วครับ ว่าอันนี้คือเราปุ่ม on ปุ่ม on ไว้เท่ากับ 4 นะครับผม แล้วก็ฟอนต์นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Century นะครับ 12 ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ขนาดตัวอักษรนะครับ แล้วก็เป็นสีของมัน แล้วก็ comment เท่ากับ on นะครับผม บรรทัดต่อมาเป็น bt.on .give นะครับผมเป็นคอลัมน์เฉยๆนะครับ เราจะใช้เป็น2ส่วน3นะครับ ขนาด แล้วก็ บรรทัดต่อมาเป็น btn off นะครับ เท่ากับ tk button นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย เราใช้เป็น win text เท่ากับ off off font เราก็ใช้เป็น conjury 12 พิมพ์ใหญ่นะครับผม แล้วก็เป็นขนาด 4 แล้วก็สีเราจะไม่ใช้สีซ้ำกันก็ได้ เราก็ไปสามารถเลือกได้ใน ว่าเราจะใช้สีอะไรเราสามารถดูในอินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็บรรทัดต่อมา btn dot off นะครับผม dot give column นะครับ อันนี้จะใช้เป็น 4 แล้วก็ row 3 แล้วก็เป็น pad เท่ากับ 3 นะครับผม เราจะไม่ใช้ ซ้ำกันกับ on ข้างบนนะครับ ที่เป็น 2 แล้วก็ 3 นะครับผม บรรทัดต่อมานะครับผม เป็น label output เท่ากับ tk dot label นะครับผม win เราก็ใช้ text เท่ากับ status แล้วก็ bg ตัวย่อนะครับผมเป็นสีเราก็ใช้เป็นสีอะไรก็ได้ อันนี้ผมก็ใช้เป็น sharp 66 FFFF นะครับผม แล้วก็ label นะครับ underscore output dot give นะครับ เป็นคอลัมน์นะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นคอลัมน์2แล้วก็ row 4นะครับผม แล้วบรรทัดสุดท้ายนะครับ เป็นการ ประกาศจบเป็น win my loop นะครับผม
ส่วน Arduino นะครับ คือการประกาศตัวแปรบรรทัดแรกนะครับ คือ define LED เป็นค่า 13 นะครับ แล้วก็ ประกาศตัวแปรรับค่าอีกตัวหนึ่งคือ rec เท่ากับ 0 เพื่อรับค่าตัวอักษรครับ แล้วก็บรรทัดใน void setup เป็น pin mode เพื่อประกาศตัวแปร ให้ LED เป็น output นะครับ แล้วตั้ง เอ้ยแล้ว ตั้ง serial monitor เป็น serial begin เป็น 9,600 นะครับ ส่วน void loop ในเงื่อนไขนะครับ if serial available มากกว่า0นะครับ เพื่อให้ ปรับตั้งค่าของ serial ครับ แล้วก็ อ่านค่า rec ด้วย rec เท่ากับ serial dot read ครับ แล้วก็ serial เป็น print ln เพื่ออ่านค่าออกมาครับ ส่วน if rec เท่ากับ o นะครับ คือ การ ประกาศว่าถ้าสมมุติมีคำสั่ง o มา ไฟก็จะติดครับ แล้วก็ if rec เท่ากับ f ก็คือถ้าสมมุติมีคำสั่ง f มา ไฟก็จะดับครับ On
on
แต่น้องก็ไม่เคยให้ใครช่วยเลยน้องอยู่คนเดียว
off